ครับสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดัมซิ่งกากมันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านขายรถบรรทุกที่เดียวแห่งนครปฐมก็คือพี่เล็กออโต้ครับ วันนี้เราอยู่กับพี่เล็กและเจ้าวิกเตอร์ห้าร้อยแรงม้าครับสวัสดีครับพี่เล็ก
สวัสดีครับสวัสดีครับอธิบายนิดนึงจริงๆแล้วเนี่ยร้านเล็กออโต้เนี่ยจริงๆแต่ผมอ่ะชื่อนุ้ยนะอ่าอาจจะเข้าใจกันผิดใช่ไหมนี่อันนี้เอ่อติดตามมาแต่ว่าคือบางทีในในคลิปเนี่ยอาจจะเข้าใจว่าผมมาชื่อเล็กแต่จริงๆอะผมคือชื่อนุ้ยนะฮะเป็นลูกชายเล็กคือป้าป๋านะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรเรียกได้หมดทุกชื่อนะครับเล็กออโต้เหมือนกันนะครับคันนี้เพิ่งมาใหม่เลยพี่สวยไหม
สวยมากเลยอะ
หล่อนะคันนี้เพิ่งมาใหม่นี่ติดต่อมาเพิ่มขอถ่ายวิดีโอคันนี้จัดให้เลยสวยมากสีชมพูสวยมากคันนี้เลขไมล์น้อยด้วย
อืม
รีวิวได้เลยเต็มที่เลยคันนี้เพิ่งมา
อูอูธนาสินบ้านโป่งเลยคันนี้
อุทนาสินอย่างนี้คิดว่าน่าจะน้ำหนักเท่าไหร่อันนี้ผมยังไม่ได้ลองชั่งเลยนะ
ผมว่าน่าจะประมาณยี่ยี่สิบฝ่าหรือสามสิบฝ่านะ
เนื้อเนื้อเนื้อน่าจะได้ยี่สามสิบไหม
เนื้อได้สามสิบแน่นอนแต่
น่า น่าจะได้สามสิบนะ
ครับ
สามสิบแน่นอนคันนี้ก็หล่อมากนะคันนี้เพิ่งมาถึง
ทรง
คันนี้สวยไหม
ทรงเกษตรด้วยเนาะ
ทรงเกษตรใช่ครับคือบรรทุกได้หลายอย่างแหละทรงเกษตรแล้วก็มี เอฟ ซี เนี่ยที่ติดตามผมนะแล้วเขาขับคันนี้อยู่เขามาคอมเมนต์บอกว่าคันนี้เขาดูแลเป็นอย่างดีแล้วก็
อืม
รถเดิมไม่เคยมีอุบัติเหตุอะไรอย่างงี้ใช่ครับ
อืมครับ
สวยมากนี่
ดูภายในกันเลย
ครอบแคปมาครบหมดอะนะครับภายในสวยกิ๊บเลยนี่คือเพิ่งมานะ
ไอ้ย่าสวยจริงครับบอเดิมๆอะไรเดิมๆเลยอืม
แต่งหล่อจัง
ไม่เคยลงบันไดวิกเตอร์
<laughs>
<laughs> เคยขึ้นแต่สามหก
ครับสวยสวยสวยชุดแต่งครบเลยคันนี้นะครับก็เดี๋ยวคันนี้จริงๆก็ตาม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 ที่ทุกคนรู้แหละว่าเราเป็นร้านรถบรรทุกมือสองนะเดี๋ยวเราก็จะลงขายนะอย่างนี้เราก็ซื้อมาแล้วก็เดี๋ยวล้างความสะอาดก็จะลงขายนะแบบนี้เนี่ยเอ่อแทบไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะว่ามันสวยมากนะแค่ล้างก็หล่อแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่
กันชนกันชนคือชุดแต่งมันครบอยู่แล้วอะครับแล้วรถเดิมไม่เคยมีอุบัติเหตุอย่างอันนี้ก็น่าจะตั้งขายอยู่ราวๆสักสามสิบสองแปดประมาณนี้สามล้านสองแสนแปดหมื่นบาทซึ่งก็ถูกกว่ารถใหม่พอสมควรเลย
ถูกกว่า
ถูกกว่าใช่ไหมรถใหม่นี้ประมาณเท่าไหร่ครับตอนนี้
อืม เดี๋ยวนี้ก็บางคันถ้าต่อหน่อยก็ห้าห้าล้านขึ้นก็มี
ห้าล้านขึ้นแล้วนะเพราะว่าชุดแต่งแบบนี้ด้วยเนาะแล้วก็กระบะก็ต่อเต็มเลยนะธนาสินนะครับก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยอุธนาสินใช่ไหมคนนิยมนะ
ใช่ใช่ ใช่ คนนิยมครับ
ใช่ไหม นิยมก็ผมคิดว่านะสูสีห้าล้านต้องมีแน่นอนนะสำหรับคันนี้นะห้าล้านบวกๆนี่มีแน่นอนนะครับซึ่งเราขายแค่สามล้านสองแสนแปดหมื่นบาทโดยประมาณนะครับประมาณนี้นะคือ
ถูกมาก
รถเพิ่งมาไงก็อาจจะราคายังไม่เป๊ะมากนะครับอาจจะต้องดูเรื่องของยางเพิ่มเติมเป็นบางเส้นอะไรเงี้ยก็ต้นทุนยังไม่แน่ชัดแต่คิดว่าน่าจะขายอยู่ประมาณนี้ก็คือสามล้านสองแสนแปดหมื่นบาทประมาณนี้อ่าชมรอบๆหน่อยหล่อมาก
ครับ ครับ ถังน้ำมันเขาใหญ่ดีเหมือนกันนะ
ใหญ่ดีครับวิกเตอร์นี่สี่ร้อยลิตรได้นะโดยประมาณ อันนี้แต่ว่ายางบางเส้นไม่ดีนะผมไม่แน่ใจว่ายางมันแบบโดนถอดไปหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ครับ
หรือโดนสลับด้วยหรือเปล่า
ใช่ อ่าอาจจะโดนสลับไปอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่ว่ากันเพราะว่าเราตั้งใจซื้อมาในสภาพนี้คือรถสวยอยู่แล้ว
ครับ
ทุกอย่างคืออยู่ครบเดิมหมดอะไรเงี้ยแต่ถึงแม้ว่าอาจจะโดนถอดยางไปก็เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาเติมเอาไม่เป็นไรนะครับอาจจะเติมยางใหม่ไป
ครับ
ทั้งหมดเลยก็ได้นะนะครับเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวดูต้นทุนกันอีกที
อืม ครับ
สวยเลยแหละบอกเลย อุทนาสินแล้วรถปี น่าจะหกหกนะสำหรับคันนี้นะครับหกหก
โอ้รถปีที่แล้วเองเนี่ย
รถปีที่แล้วใช่ สวยรถประมาณปีหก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 ประมาณนี้แหละหกห้าหกหก
อืม ครับ
ใช่ครับเลขไมล์ก็ประมาณสองแสนโลประมาณนี้
ไอ้ยะ
หกห้าถึงหกหก
เหมือนรถเน้นไว้วิ่งมันทางโซนอุบลนะครับคันนี้
คันนี้เป็นใช่ครับคันนี้เป็นรถอุบลครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาวิ่งอะไรนะอาจจะวิ่งหลากหลายแหละหลายแบบหลายประเภท
อืม ครับ
แต่พื้นดีพื้นสวยเสียดายไม่เป็นพื้นเลสอะคันนี้เป็นพื้นเหล็ก
อืม
ถ้าเลสนี่คือหล่อเลยแหละถ้าเป็นพื้นเลสอะนะ
เพราะพื้นเลนนี้มันจะทนนาน
ใช่ครับทนด้วยแล้วก็คือเขาเรียกว่าเวลาขายมีราคา
ใช่
นะคนเราถ้าเราถ้าถ้ามาเลือกซื้อรถมือสองเนี่ยถ้าขนาดเป็นพื้นเลสนี่คือแบบโอ้ใช้งานได้ยาวอ่ะบอกงี้
คือไม่ต้องเอาไปทำอะไรแล้ว
ใช่ครับใช่ครับก็เลยอันนี้เดี๋ยวรอรอล้างนะจริงๆมีคันหนึ่งที่ว่าผมเคยลงคลิปก่อนหน้านี้ใช่ไหม
ใช่
มันคู่กันก็คือเป็น อี ซู สามหกศูนย์เดี๋ยวไว้เดี๋ยวใส่กันชนก่อนเพราะว่ากันชนนะเพิ่งได้มานะเดี๋ยวให้น้องเอ่อแผ่นดูคร่าวๆไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวถ้า
ครับ
ถ้าถ้าถ้ากันชนมา
ครับ
ดูกันอีกทีไหมอ่ะงั้นนะนี่ตัวลูกมัน
ครับ เนี่ยลูก ลูกยังสวยเลยนี่แค่ลูกเนี่ยก็กินขาดแล้วเนี่ยลาย อูของสอสมบัตินะคันนี้ตัวลูกคันนี้เดี๋ยวแม่เขากำลังใส่กันรอใส่กันชนอยู่ครับ
กันชนอยู่ใช่ครับผม
อ่า
อื่นๆก็ไม่มีอะไรเพราะว่าคือโดยรวมแล้วมันหล่ออยู่แล้วไงเดี๋ยวพาให้ดูอีกอีกคันหนึ่งดีกว่ามีวิกเตอร์มาอีกคันหนึ่งก็หล่อเหมือนกันเดี๋ยวพาไปดู
ใช่ ครับ
คันนี้มีเพิ่มเติมไหมอยากดูตรงไหนเพิ่มเติมไหมมันหล่ออยู่แล้วว่าเดี๋ยวติดเครื่องให้ฟัง ฟังเสียงท่อนะมีเบาะเบาะสายย่อด้วย เบาะสายย่อแต่ว่า อยากอยากได้เบาะเดิมมากกว่า ถ้าใครมีแบบว่าขาเบาะลงก็ส่งมาขายกันได้
ครับ
ลั่นๆเลย อันนี้ท่อผ่าแน่นอน เดี๋ยวต้องเอาไส้แป๊บออก <laughs> ส่วนใหญ่ถ้าเป็นวิกเตอร์บางทีเขาใส่แบบแป๊บไงใส่แป๊บข้างในเงี้ยทำให้มันเป็นท่อตรงแล้วเสียงก็จะลั่นๆหน่อย
ครับ ครับ
เดี๋ยวเอาท่อเอาท่อไส้แป๊บออก
เนี่ย แต่โซนอีสานนี่บางคันนี่แบบท่อลั่นแป๊ดเลยนะ
ใช่ครับนี่ก็ลั่นนะนี่ก็ถือว่าลั่นนะ
ครับ
เดี๋ยวเอาไส้ในออกหน่อยมันมัน เขายัดแป๊บไงใช่เอาแป๊บออกก็จะฟังดีขึ้นให้มันแบบว่า
อืมครับ
เนียนๆตาหน่อยเสียงมันลั่นไปหน่อยบางทีบางคนไม่ชอบไง
ใช่
แล้วแต่คนชอบ หล่อจริง
กันชนแบบ อื้อหือกันชนแบบยักษ์มาก
ชุดเต็ม มิชลินครบ
ชุดเต็มเลย อื้อหือ
หล่อจัด อ่ะเดี๋ยวพาดูคันนี้อีกคันหนึ่งนะ
นี่ครับทรงสวยนะเนี่ย รถมาสาย
อันนี้ทรงสวยเหมือนกันคล้ายๆกันเลยครับ
อ่า
สวยเหมือนกันเลยคันนี้เนี่ยจะใหม่ขึ้นมาอีกหน่อยก็คือเป็นปีหกเจ็ดนะคันนี้นะครับนะ
เฮียรถปีนี้ด้วย
อ่าปีนี้เลยหกเจ็ดนะครับเลขไมล์ประมาณหกหมื่นกิโลนะหกหมื่นกิโลเท่านั้น
โอ้โห รถใช้น้อยเนี่ย
ใช้น้อยคือต้องบอกว่าแทบจะไม่ได้ใช้เลยก็ว่าได้นะ
ครับ
คือวิ่งนิดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ปล่อยขายออกมาอะไรเงี้ยนะครับคันนี้เนี่ย สังเกตว่าเห็นไหมว่าจะเป็นไฟเป็น daylight แล้วก็คือเป็นตัวใหม่ นี่ไฟ daylight แบบนี้เป็นตัวใหม่ แต่มีน้ำเข้า
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวหามาเปลี่ยนข้างนึงนะครับสวยมากนะคันนี้นะครับก็จะเป็นคันนี้จะเป็นสามสี่แทน เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ อ่า เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ ยางเต็มทุกเส้นเลยล่ะคันนี้
แล้วคืออู่นี่อู่นี่แบบได้อู่ดีเลยเนี่ย
อูโชคเลย ใช่ครับ
อู่โชคเจริญทรัพย์
ตอนนี้เนี่ยคือนิยมนะต้องบอกเลยว่าหลายๆคันนะเยอะมากๆนะตอนนี้นะครับก็จะเป็นอู่โชคเจริญทรัพย์แล้วตอนนี้นะครับ
ใช่ ยิ่งมันมีอยู่อยู่คันหนึ่งโซนเมืองกาญที่ผมชอบมากเสี่ยหมูโชคกิติชัด
ครับ อืม
ครับ
อันนั้นก็เป็นอู่โชคเจริญทรัพย์เหมือนกันใช่ไหมหล่อหล่อ
ใช่ครับ สามหกสวย
โชคเจริญทรัพย์ใช่หล่อเลยต่อมาได้สวยงามมากๆนะครับทั้งแม่และลูกนะอย่างคันนี้ก็คิดว่าน่าจะตั้งขายในราคาแบบ เบามากเบาๆเลยแหละครับนะอันนี้น่าจะอยู่ประมาณที่สามล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นบาทซึ่งได้แค่ได้สามสี่แล้วไม่แค่หกหมื่นกิโล
ๆครับ
ปี หกเจ็ดนะทุกคน ลองคิดดูดิโอ้
รถปีนี้
โคตรคุ้ม
รถปีนี้ถูกกว่าเนี่ยรถสองปีนี้
ครับผมคุ้มมากคือง่ายง่ายๆว่า เอ่อ ถูกใจมามาจำจัดไฟแนนซ์
ครับ
พร้อมวิ่งพร้อมใช้เลยเอาง่ายๆนะไม่ต้องไปรอต่อด้วยนะครับ
ครับ
คุ้มค่ามากเลยว่าคันนี้นะครับราคาถูกด้วยถูกมากๆจริงๆคือ ยังไม่เคยขายคันไหนที่ราคาสามล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นแล้วไมล์หกหมื่นโลเอาง่ายๆนะ
ครับ
สามสิบเอ็ดแปดเนี่ยผมต้องขายอยู่ประมาณปีหก หกหกแล้วก็เลขมาอยู่หลักแสนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ซึ่งคันนี้เนี่ย ถูกมากคุ้มมากจริง
คุ้มใครได้ไปนี่คือแบบโอ้ได้รถปีนี้ไม่ว่าแล้วเป็นรถป้ายแดงที่เพิ่งต่อได้ไม่ไม่นานด้วย
ใช่ครับหกหมื่นกิโลอ่ะ
ครับ
คิดดูดิโหสวยจัดอะยางเยิงเต็มหมดเดี๋ยวรอล้างนิดนึงนะรถพวกนี้เนี่ยคือถ้าล้างอ่ะที่ยังไม่ได้ลงขายเป็นเพราะว่าล้างแล้วมันจะมันจะคนละเรื่องเลยอ่ะมันจะหล่อมากจนแบบเราจำไม่ได้เลยอ่ะเออแบบก็เลยต้องขออนุญาต
ใช่
รอนิดนึงเดี๋ยวล้างแล้วค่อยลงขายทีเดียวอะไรเงี้ยแต่ถ้าใครสนใจสายด่วนมากิ้งกังมาได้อะไรอย่างงี้นะครับ
ครับ คือ จะติดมัดจำกาอากาศหรือจะ
ได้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 
จ่ายสดกลางอากาศเลยก็ได้
ได้ได้ หรือว่าถ้าจะรอล้างก่อนก็ได้แต่ว่าก็ไม่มั่นใจว่าลงคลิปนี้ไปเนี่ยเอ่อจะมีใครมาตามไปซื้อไปก่อนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ
ครับ
อาจจะรอล้างไม่ทันก็ได้
<laughs>
ก็เป็นได้มีหลายคันนะตอนนี้สำหรับรถพ่วงนะ
ใครเยอะจะมาดูก็มาดูได้แล้ว
อ่า
เออ พี่มีสาขาสองด้วยนี่
มีจริงๆมีสามสาขานะถ้าเคยผ่านนครปฐมใช่ไหมนครปฐมเนี่ยหนึ่งเลยพิกัดตรงนี้ที่ผมอยู่เนี่ยคือผมอยู่ประจำ
โอ้ ครับ ครับ
คือบ้านผมเองนี่ครับพิกัดนี้เรียกว่าเล็กออโต้พาร์ทนครปฐมนะครับอันนี้คือพิกัดในบ้านก็จะมีรถที่แบบเนี้ย
ครับ ครับ
เพิ่งมาอ่ารถที่เพิ่งมาสไตล์แบบเนี้ยคือมาถึงก็มาจอดที่นี่ก่อน
อืม ครับ
นะครับแล้วก็รอล้างทำความสะอาดส่วนรถที่ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็จะแยกเป็นสองสาขาก็คืออยู่เส้นเพชรอ่าเพชรเกษม
อืม ใกล้เพชรเกษม
อ่าเพชรเกษมก็อยู่สักกระเทียมนะครับส่วนอีกอีกอีกสาขาหนึ่งก็จะอยู่ที่มาลัยแมนนะครับอยู่ทับหลวงอ่าใกล้ทับหลวงนะครับมีสองสาขาก็คือแล้วแต่ชอบเลยก็คือเรียกว่ามานครปฐมเนี่ยไม่ว่าคุณจะผ่านเส้นไหนเนี่ยยังไงเจอร้านเล็กออโต้ของเราแน่นอนนะครับรถสวยๆมีให้เลือกมากมายนะหกล้อสิบล้อทุกอย่างคือมีครบถ้วนนะครับ
เลยโรงเรียนไปหน่อย ครับ มาลัยแมนใกล้ทับหลวง ครับ ครับ
ไม่ผิดหวังนะ
ก็ถ้าสนใจยังไงก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์อะไรครับพี่เล็ก
ของผมเบอร์ผมศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หก หนึ่ง หก สาม หก สามนะครับหรืออีกเบอร์ก็คือศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง เก้า หก ห้า หก หก ห้านะครับสองเบอร์นี้ติดต่อมาได้นะครับเพราะว่าผมได้โดยตรงเลยนะครับหล่อมากๆ
ครับ สนใจมาดูรถได้นะสองคันนี้รอๆเลย
ใช่มีเยอะใช่ไหมเมื่อกี้เดินผ่านมามีหลายคันที่หล่อๆเลยใช่ไหม
รถปีใหม่ หลายคันมาก
หลายคันนะ
มีทรงชลบุรีอยู่คันหนึ่งแต่เดี๋ยวพี่เขาจะปรับ
อ่า อ่าน่าจะคันนั้นน่าเป็นชลบุรีเป็นทรงชลบุรีเป็นอลูมิเนียมนะครับเดี๋ยวอาจจะเอ่อยกกระบะลงนะครับเพราะว่าพื้นกระบะเนี่ยไม่ค่อยดีต้องบอกอย่างนี้นะครับคือเราขายแบบเปิดเผยนะครับก็คือพื้นกระบะไม่ค่อยดีไม่เป็นไร
ยก ครับ
เดี๋ยวเราถอดกระบะลงปุ๊บขายหัวกระซีเพราะว่าหัวกระซีเนี่ยมันค่อนข้างจะหลากหลายไม่ว่าคุณจะไปต่อถังน้ำมันถังน้ำนะครับเป็นน้ำอัดฉีดหรือจะเป็นเอ่อไปต่อไม่ดั้มต่อเกษตรต่อเทรลเลอร์คือได้หมดเลยอ่ะพอเราขายหัวกระซีคือแล้วแต่ชอบเลยแล้วแต่ตัวถังที่อยากได้เลยไปดูกันเอาอะไรเงี้ยนะเพราะว่าพื้นกระบะไม่ดีนะพอเราลงขายแบบพื้นไม่ดีไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวคนก็เอ่อมองว่ารถมันจะหมองอะไรเงี้ยแต่โดยรวมแล้วจริงๆคือรถมันสวยมากแต่เพียงแค่ว่าพื้นกระบะเขาต่อมาบางทำให้เอ่อมันยุบมันอะไรเงี้ยคือเราไม่อยากทำไงเราไม่อยากแบบว่าซ่อมขายต้องบอกตรงเราอะเน้นเนื้อตัวดีเอ่อตัวรถที่ดีเราก็ขายแยกไปเป็นตัวรถส่วนกระบะเดี๋ยวเรามาย่อยเป็นเศษเหล็กได้อะไรเงี้ยนะครับนะประมาณนี้
ครับ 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 ใช่ หรือหรือลูกค้าจะได้กระบะของที่นี่ก็ได้
ใช่ครับก็มาคุยกันได้จริงๆผมมีกระบะหลายลูกไง
ครับ
อ่าจริงๆมีกระบะหลายลูกนะครับก็เดี๋ยวว่ากันจะขายหัวกระซีหรือจะเอากระบะดำเกษตรที่เพิ่งซื้อใหม่ลูกหนึ่งก็มีสวยๆอยู่ลูกหนึ่งก็เดี๋ยวจับวางได้ไม่มีปัญหาสำหรับร้านเล็กออโต้เราจัดการให้ได้นะครับขอให้รถสวยอย่างเดียวขอให้รถเดิมไม่มีอุบัติเหตุอย่างเดียวนี่คือปัจจัยหลักของร้านเล็กออโต้ของเรานะครับ
ครับ ครับผม ครับผม
นะ
ก็
ประมาณนี้ครับฝากด้วยครับผม
ครับ สวัสดีครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ